กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Fruit Piece ต่อ วันพีซอีกแล้วใช่ เป็นวันพีซที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ลองกด skip ไปดูซิ ไม่เคยเห็นมาก่อนเวลหนึ่งโอเควิภาพสวยเอาว่ะ เอาว่ะกด M อ่าวิมี มี free gem บวก boost อ่ะอ่ะ หนานี่ อย่าบอกว่ามัน warp ไป ไอไอคำว่า free gem กูรู้สึกแปลกๆ กูว่าแล้วไอ กูว่าแล้วไอ้ วิแต่ว่ามันมัน เอ เอฟ เค สิบนาที ได้คูณสองเฮ้ย มันคุ้มนะเว้ย มันคุ้มนะ แต่ว่า กูจะเล่นเกมก่อนไอสัตว์อย่าอย่าเพิ่ง เอ เอฟ เค สิ เฮ้ย ใจเย็น เป็นเกมแรกที่กูเคยเห็นแม่งมี เอ เอฟ เค gem เป็นแนววันพีซที่มี เอ เอฟ เค gem แล้วแม่งมี เอ เอฟ เค คูณสอง อย่างเอาวันพีซแม่ง เอ เอฟ เค stack เว้ย แต่อันนี้แม่ง เอ เอฟ เค แบบ พวกคูณสองกูอะไรอย่างชอบเลย มา เดี๋ยวนะ กูรู้สึกแปลกๆกับไอ้ตรงนี้ว่ะ ศูนย์ทับหนึ่งกูเชื่อว่าแม่ง ไอสัตว์กูเชื่อเลย <laughs> อ้าวเอาวันพีซแต่เราอ่ะ <laughs> วู้แต่ว่าแม่งแบบ ทำให้กูไม่นึกถึงเอาวันพีซเลยนะเกมเนี้ยโอ้โหดับบดับเหมือนเหมือนแม่งโคตรเท่อะแต่แม่งเหมือนไม่ใช่อวันพีซอะแต่ว่า เมื่อกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เมื่อกี้มันดูร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ มันต้องมาดูที่ stat เว้ย stat อุ้ยเวล up เร็วมากเฮ้ย อืม เดี๋ยวนะ stat อยู่ไหนเอ่ย ไม่ใช่นี้ stat คือไงอะเนี่ยเหรอ คือจะรู้ได้ไงว่าเวลเท่าไหร่ เสียงกูจะหายอีกแล้วเนี่ย stat นี่ What What the fuck? อืม เดี๋ยวนะ โอ้โห พ่อมึง พ่อง Strength stamina defense มีค่าฮาคิ ผล ปืน ดาบปะบาบา สี่ ห้า เดี๋ยวนะ มีสิบสอง point อืม ผล แล้วคือมันมีค่าฮาคิด้วยไง มึงไม่เอาไปลงกับดาบหรือหมัดวะ ไอไอหมัดอะเออ ปกติอ่าแบบจะเห็นส่วนส่วนใหญ่แม่งมี stamina อยู่แล้วเออกูเข้าใจ defense อ่า ปกติ ซอสปกติกันปกติฮาคิปกติหรือเปล่าวะ มันไม่ปกติฮาคิมันปกติไม่มี up มีฟุตปกติ อ่ะ กูควร up ยังไงดี defense แล้วกันเนาะ ลืมลืมลืม โอเค นั่นแหละ defense สักห้า up หมัดเหรอ เอาหมัดดีไหมอะ แต่ฮาคิกูยังไม่มีฮาคิ มี mastery melee ด้วย เกมนี้ทำกูคิดหนักว่ะ เกมนี้ทำกูคิดหนักว่ะ ค่าอัพทีนึงอะ defense จะอัพเป็นดาบก็ได้ หรือหมัดก็ดี แต่ตอนนี้เรายังไม่มีอะไร ฉะนั้นเน้นไปที่ stamina กับหมัดเนาะสองอันนี้ อันนี้สักนิดนึง แล้วก็อันนี้ยัดหมดเลย ยัดหมดเลย โอเค เดี๋ยว ต้องกดปิด stack นี้ มากลับบ้าน เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนดูดิมี option อะไรมั่ง โอ้โห What the fuck guys This is a One Piece <laughs> มี storage ด้วย สามร้อย food slot หนึ่งไอเราก็คิดว่า สามร้อย บาท ไม่ สามร้อย Robux คุย storage เอาจริงไม่ต้องมีก็ได้นะไอ้ storage เนี่ย <laughs> Game Pass ไหนดูซิ ไอ้นี่มันคุ้นๆเหมือนกูเคยเห็นในไอ้นี่วะใน Genshin ที่เขาสุ่มเล่นๆกันวะกูคงคิดไปเองใช่ไหมเออ คิดไปเองแหละ มี Respawn all boss Reset skill point ยี่ห้าอะฮะ วี ไอ พี Toxic Emo มึงมีถ้อยอะ Toxic เนี่ย Remove Devil Fruit อ่ะฮะ Devil Fruit Notify Haki Color Premium Storage Race Reroll Random Devil Fruit อ่า โอเค มีประมาณนี้นะ คูณอ่ะฮะคูณสิบห้าคูณสิบห้า minute เลยเหรอ คือไอเราเราตอนแรกตกใจคิดว่า คูณแบบคูณสิบห้าแบบมันไม่ใช่คูณสองมันเป็นคูณสิบห้าไอเราก็คิดแบบนั้นไง ไม่น่าใช่เนาะโอเค มี race มีเผ่ามนุษย์ Skypiea Fishman แล้วก็ Mink เออ rate ปะ rate ของไอ้นี่เลยนี่หว่า rate ของแกนพีชเนาะไอ้ Mink กับ Fishman แม่งจะเออมันจะเรียกกันเปอร์เซ็นต์เท่ากัน ส่วนมนุษย์จะมากสุด Skypiea จะรองลงมา อ่า ส่วนเรานั้นเป็น เป็น ไม่มีปีก ไม่มีหาง ไม่มีหู นี่ไงหู ใช่ไม่มี นั่นแหละครับผม ผมเป็นมนุษย์ครับผม <laughs> โอเค มี boat เสกเรือ อ่า อันนี้ปกติเลยของอวันพีซโอเค มาฟาร์มต่อ ทำไมกูรู้สึกเหมือนมันตบเร็วๆจังวะ เฮ้ยต่อย ต่อย ต่อยอุ้ยเจ็บ ระบบแอนิเมชันในการต่อยอ่ะ เหมือนไม่ใช่ของอวันพีซนะเว้ย แต่ว่าโดยรวมอ่ะ setting อ่า setting ไอ้พวกเนี้ย setting กับไอ้ game pass เนี่ยของคล้ายๆเลยคล้ายๆของอวันพีซมา อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ของอวันพีซหรือเปล่า เพิ่มมาสองเวลมาหก point อย่างละสาม point อย่างที่กูคิดอ่ะ โอเคเอาเป็นหมัดก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ ยังไม่แน่ใจเรื่องโค้ด restack สักเท่าไหร่ อาจจะมีที่ restack ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ใครจะรู้นะ โอ้โหฟึบต่อย โอ้ย กูกระเด็นฮึบมี skill เนาะ skill Z อ่า เป็นการพุ่ง skill Z เป็นการพุ่ง ต่อยสวย เวล up เวล up เร็วมากเกมนี้ ไหนตึ๊บปึ๊บปึ๊บพุ่ง อ่า เป็นการพุ่งเหมือนจะทำเป็นผลักอีกฝ่ายไปด้วยเนาะ แล้วมอนมึงเป็นไรเนี่ย พุ่งใส่แม่งเลย โอเค แล้วก็มี Element High Key อันนี้ล็อกอยู่ Concealer อืม ล็อกอยู่ แล้วก็ไม่มีเนาะ โอเค ล็อกอยู่ ส่วนใหญ่ล็อกหมดเลย เวลสิบแล้ว stack เก้า point อืม มันจะเป็นอะไรที่ยากมากในการคิดว่ากูจะอัพอะไรดี กด Q dash กด Control เพื่อวิ่ง อือฮึอันนี้อะไร Random Fruit อ่า ราคาเท่าไหร่ครับ Cancel you deal fruit ไม่ใช่ยี่สิบห้าล้านเหมือนไอ้วันพีนะ อ่าฮะ Alright can you give <laughs> ไม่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 ใช่ยี่สิบห้าล้านสองล้านห้าแสนหารสิบหารแบบ เอาตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งไอ้เหี้ยตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งสุดยอดมาก ตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งอ่ะ กูละอยากชอบเลย ตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งไอไออาวันพีชยี่ห้าล้านไอ้นี่เหรออ๋อเท่าไหร่นะสองล้านห้าแสนโอ้โหกูจะดีใจไหมเนี่ยไอ้เหี้ยฟึบฟึบฟึบมีมีโค้ดอืมอืมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปหาให้อ่าส่วนใหญ่มีแต่โค้ดแบบเพิ่มเอ่อเรื่องไงคูณสองเนาะเราจะยังไม่ใช้แล้วกันนะเดี๋ยวแปะไว้ด้านล่าง เตือนกูด้วยแล้วถ้ากูลืมนะ เราชอบลืมประจำเลยแล้วนั่นบอสเกิดแล้วเหรอ มันคือบอสไหมไม่ใช่บอส ถ้าบอสจะเกิดนานขนาดนี้กูเปลี่ยน quest ก็ได้ นี่อะไรเนี่ย ดวงดาวเหรอ เซต spawn ไหมเซต spawn เออมันคือเซต spawn เนี่ย spawn set จริง ๆ ด้วย คือมอน อ๋อโอเคโอเค ตกใจหมด ไอ้เหี้ยแม่งจะเหมือนอวันพีแล้วกูกูเกือบกดเหมือนไอวันวันพีแล้วปึ๊บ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  tag มาดัน เออ skill มันเหมือนของ Blox Fruits ไหม skill tag อะของ Blox Fruits skill แรกจะเป็นการไอ้นี่ด้วยนะ เออทำให้นึกถึงวันวานเดียวนี้ <laughs> แล้วต่อยต่อยต่อยคุ้งเข้าไป เออ นี่เป็นไงเท่กูเท่ฮึบเติบเติบสวย เวล เวลมาแล้ว อ่ะ ต่อไปไปเกาะอื่นแล้ว อยู่ทำไมก่อนเนี่ย เดี๋ยวลองสิตึบกระดึบหน้านี้นี่อะไรเอ่ย Black Market หน้านี้โอ้โห โอ้โหของเขาดี มีการบอก มีการบอกสายด้วย อันไหนเป็นโลเกียพารามิเซีย เดี๋ยวนะ มีเจมกับ โอ้โห ชีวิต ใช่เลย ผลสายพารามิเซีย พารามิอ่า เรื่องไง ใช้เงิน ส่วนผลสายโลเกียเพชรครับผม เพชร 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 ตอนนี้เกมยังมีแค่นี้อยู่เนาะ แล้วไฟไฟไม่ขายเขาเนี่ย มึงขายเฉพาะนี่เหรอ ฮะ มึงไม่ขาย Robux เหรอ อ๋อไม่มัน มัน มัน เออ โอเค โอเค เข้าใจละ โอ้ บาเรีย แสดงว่าผลเกมนี้ยังน้อยอยู่เนาะ หรือว่ามันมี มันแสดงมัน random วะอันนี้ไม่แน่ใจวะอุ้ย เกาะ เว้ย อะไรอ่ะเฮ้ย เมื่อกี้ท่าแม่งแบบแม่งเท่ดีนะ แต่ว่าแม่งกูจับไม่ค่อยได้สักที โอ้โห โอ้โห กูบอกเลย ไอ้เหี้ย กูน่าจะได้ติดแน่ๆ ถ้ามีคนให้ผลปีศาจกูมาเนี่ย ติดแน่ๆ ไอ้เหี้ยเกาะมึง เกาะแม่งทำสวยดิ เหลือที่อย่างเดียวแล้ว ตอนนี้ระบบเรือเป็นไงบ้างครับ มันก็คล้ายๆกับอ่า จริงๆอะแหละ ตึม อ๋อนั่งหลังสิ หลังหลังหลัง เออ โอเค เรือเริ่มต้นเริ่มที่สามสิบโอเคเลย <laughs> skill dash ในตำนาน โอเค bye bye นะเกาะแรกเราจะหวนคืนสู่เกาะสองแล้วไปละ คือ มาถึงสักดี อ่าจะเป็นจะบ้าจะบ้าแล้วดิไอ้เหี้ยกว่าจะถึง มาไหนดูซิเกาะสอง Strawberry Island ว้าว วิ ไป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 ภาพมันสวยเกินไปกูรับไม่ได้ปึ้งโอเคขอบใจมาก ไหนดูซิฟรึบทำไมตรงเกาะนี้กูรู้สึกมันนึกถึง นึกถึง bandit ใช่ไหมมันเป็น bandit เหรอ เออ pirate pirate เข้าหัวเยอะไอไอนี่ก็ล่อมาโดนกูเนาะ damage ต้องเยอะเหมือนกันนะถึงมาตรงนี้ได้อะ เอ๊ะทำไม map นี้มันคุ้นๆจังเลยนะ mana กูหมดนี่เองว่าทำไมแดนไม่ได้ ไหนดูซิ quest ที่สอง อ่าได้ตังค์เท่าไหร่เอ่ยวู้ วู้เยอะอยู่นะ ห้าพันเลยแสดงว่าเกาะนี้อันนี้ต่อไปห้าร้อยสิบแสดงว่าเกาะนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์เป็นเกาะของเราเนาะ ต่อไปเป็นเกาะอ่าเรียกเป็นเกาะเราน่าจะประมาณเวลยี่ห้ายี่ห้ายี่สิบอะมาได้ แล้ว set spawn อยู่ไหนครับพี่ อ่ะ กูน่าจะลืมอีกแล้ว set spawn ไม่เป็นรูปดาวแม่งไม่ใช่รูปคนชนะหาก่อนแป๊บนึง หาตั้งนานแม่งอยู่ในนี้สุดยอด set spawn Strawberry Island โอเค ฮึบต่อยต่อยดูเลือดที่มันทำกับเรานี่สิ โอ้โห โอ้โหตัวเดียวกูแอ ตายเลย ตัวเดียวก็ตายแล้วเป็นไงล่ะ อ้าว ฟึบฟึบฟึบต่อยใช้ skill อ่าไม่ได้ ฟึบ skill ยังไม่ได้อีก ฟาบไม่ได้อีกทำไมไม่ได้วะ ตายสองรอบแล้วนะ รอบที่สามต้องได้แล้วมั้ง ฟึบเออรอบที่สามนะรอบที่สามมารอบที่สามอุ้ยแรงแรงแรงขวดไปเลยฟุบไปเลยฟุบไปเลยเป็นไงเป็นไง เออนี่ต่อยตัวเดียวเวลอัพได้เป็นไงล่ะฟึบเออแตกแล้วเราก็แตกพอดียอดมาก โอ้โหพากูเศร้าเลยเลือดกูน้อยขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับเลือดน้อยปึ๊บอ่ะอัพเลือดแล้วอัพเลือดแล้วอึดทนขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ฮึบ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 โอ้โหเป็นจะต่อยกูตาย ปึ๊บปึ๊บพุ่งอ่ะเดี๋ยวนะพุ่งเออพุ่งไป ถ้ามีดาบนะกูบอกเลยพวกนี้ไม่ใช่คู่มือเราเป็นนักดาบเราไม่ใช่นักหมัดพุ่งมึงบอกวะฮึบฮึบฮึบบักตรงต้นไม้ได้ป่าวะไม่ได้มันแอ มันบัฟไม่ได้เศร้าอ่ะ รอบที่ยกที่เจ็ดแปดแล้วฮึบฮึบฮึบอ่าตอนนี้เป็นอมตะอยู่ตอนใช้จังหวะอมตะให้คุ้มใช้เอามาจังหวะอมตะให้คุ้มเออเออไม่อมตะแล้วเออ เออเออกูขอคิดยับแล้วจังหวะนี้เออ เออพุ่งพุ่งไปพุ่งไปเข้าไปยัดหน้าพุ่งไปยัดหน้าเออเราสิวสั้นเออเออยังยังยังฮึบเออว้าวว้าวชิบชิบแล้วชิบแล้วอย่าค้างสิลูกอย่าค้างเออเออเออมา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 แซะพุ่งไปต่อเออเออได้ตัวที่สาม มานี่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  ฟึบการต่อสู้สุดดุเดือดของเรือพลาดอ่ายังยังยังฮึบเออว้าวโอ้ชีวิตเออมันตกเจ็ดแปด สี่ทีกูก็แตกนี่หว่าเออ มันตบเจ็ดแปดสี่ทีกูแล้วแตกนี่หว่า อ่าโอเค level up up ที่หมัดกว่า โอเค ประมาณนี้นะดูรวมโอ้ยเกมถือว่าดี ไม่รู้ว่าก๊อปมาหรือเปล่า ไอ้พวกอะไรพวกนี้เนาะ option เนี่ยเราเหมือนเอาวันพีซเขาเน็ตมันคล้ายๆอ่ะไม่แน่ใจว่าก๊อปหรือเปล่า ระบบไอ้ตรงนี้ไอ้ไอ้นี้เหมือนของเกนชินไหมไม่รู้ ไอ้ตรงนี้มันคล้ายๆกับ Blox Fruits ไหมก็ไม่รู้ ระบบตรงนี้ไอ้ rate เนี่ย rate นี่มันไม่ไม่เชิงของแกนพีซแต่ว่าใกล้เคียงเนาะเออใกล้เคียง ก็เอาไปตรัสรู้กันเอาเองแล้วกันนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอเค มี free gem กับ boost เนี่ยไออันเนี้ย อันนี้ที่แปลกใหม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน free gem กับเอ่อ boost อ่ะเออรอสิบนาทีคุณจะได้คูณสองฟรีๆนะครับผมก็ไปลองกันได้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฮึบฮึบฮึบเอเอไปแล้ว เอ็กซ์ ดี ฮึบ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 โอ้ย ฮึบ โอ้ยอ้วจะแตกไปแล้วขมุย